สวัสดีครับบริษัท A.S.P. Controller System นะครับ วันนี้เรามารีวิวแนะนำ ตู้ control ที่ใช้ควบคุมระบบแอร์นะผมก็คือ คอยเปิดปิดแอร์ นะครับ ตัวนี้ใช้กับพวกแอร์ต่างๆได้ก็คือ เป็นแอร์พวก AHU อะไรพวกนี้ หรือว่าจะเป็นแอร์พวกบ้านทั่วไปนะครับ เป็นระบบไฟ 3 เฟส มอเตอร์ตัวนี้ก็ใช้ เอาไปคุมนะครับ ก็เป็น พัดลมที่ใช้มอเตอร์ 3 เฟสขนาด 3 แรงม้านะครับ ในการ เป่า ความเย็นออกมา หรือว่าดูดความเย็นออกมานั่นเองนะครับ ถ้าเป็นพวก AHU เนี่ยก็จะเป็นพวกระบบ chiller ต่างๆเนี่ยในการทำความเย็นนะครับผมก็คือใช้พัดลมในการ ดึงแลกเปลี่ยนอากาศนะครับให้ผ่านคอย นะครับที่เป็นระบบน้ำเย็นหรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับผม และยังสามารถที่จะเอาไปคุมนะครับระบบแอร์ทั่วๆไปได้นะครับ ตัวนี้ นะครับมันทำงานยังไงก็คือมันจะมีตัว thermo นะครับที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย thermo แต่ละตัวก็คือคุมแอร์1ตัวนะครับผมตัวนี้ 1 ตัวนะครับก็จะเป็นการเอาไปคุมพัดลมแอร์ก็คือ มอเตอร์ขนาด 3 แรงม้า 3 เฟสนะครับผมระบบไฟ 3 เฟสอยู่ด้านบนตัวนี้นะครับ RST ที่จ่ายเข้ามาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เราจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อทำการ test ระบบนะครับผมเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูด้วยว่าระบบการทำงานมันทำงานยังไงนะครับผม ตู้ก็จะเป็นของลูกค้านะครับ2ใบนี้เลยก็คือสั่งมาพร้อมกันนะครับ ตัวนี้ก็คืออยู่ที่การเอาไปใช้งานนะครับ ว่าต้องการเอาไปปรับอุณหภูมิห้อง หรือว่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้าต่างๆก็ได้นะครับ ที่เราสามารถที่จะเอาตู้ตัวนี้ไปติดตั้งข้างในนั้น แล้วก็จับอุณหภูมิในห้อง แล้วก็สั่งให้แอร์แต่ละตัวทำงาน มันสามารถตั้งการทำงาน คนละ อุณหภูมิได้ ก็คือตัวแรกอาจจะให้ทำงานเร็วหน่อย ตัวที่2อาจจะทำงาน นะครับ ช้าหน่อยก็ได้นะครับ อยู่ที่การปรับอุณหภูมินั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายการทำงานอีกทีหนึ่งนะครับผม เบื้องต้นนะครับก็จะเป็นของลูกค้าที่สั่งมาก็คือ2ใบนี้เลยทั้งคู่นะครับ ก็เอาไปใช้ที่อำเภอปากช่องนะครับผม จังหวัดนครราชสีมานะครับผมตัวนี้ อาจจะเป็นการเอาไปปรับ อุณหภูมิภายในห้องนะครับผมหรือว่าโกดังเก็บสินค้าต่างๆก็ได้นะครับ ตัวนี้ที่เราเห็นนะครับ ตู้ที่1เนี่ยกับตู้ที่2ข้างในเหมือนกันข้างนอกก็เหมือนกันเลยนะครับ เป็น ระบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ ที่ออกแบบมานะครับผมตามนี้เลย มีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ แนะนำนะผมก็คือ หลอดไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลอดโชว์ RST ถ้าเกิดมีการจ่ายไฟเข้ามาในตู้เนี่ยหลอดก็จะติดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมี off run overload นะครับ สามารถที่จะดูสถานะของการทำงานของตัวพัดลมแอร์หรือว่าตัว Air Chiller ของเราเนี่ยได้เลยนะครับ หรือพวก AHU ต่างๆนะครับ มี 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 และตัวที่ 2ทำงาน เราจะตั้งอุณหภูมิให้ทำงานแตกต่างกันก็ได้นะครับ คือที่เราตั้งเอาไว้สำหรับ test ตอนนี้เราก็จะตั้งไว้ที่ 25 นะครับ 25 หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ ถ้าอุณหภูมินะครับมันสูงกว่า 25 ตามที่เราตั้งเอาไว้ พัดลมหรือว่าตัวแอร์เราจะทำงานนะครับ พัดลมตัวนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกไปก็คือเอาไปดึงในเรื่องของความเย็นมาแลกเปลี่ยนในอากาศภายในห้องนะพวก chiller ต่างๆพวกนี้เขาจะใช้พวกคอยน้ำนะครับหรือคอยเย็นต่างๆเนี่ยใช้พัดลมเป็นการดึงผ่านออกมานะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้กับแอร์โดยตรงเลย มันก็ไปขับให้แอร์ทำงานทันทีนะครับผมประมาณนี้ คราวนี้เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีหลอดอย่างที่บอกนะครับ โชว์การทำงานแล้วก็โชว์ overload กรณี แอร์ตัวใดตัวหนึ่ง หรือว่ามอเตอร์ตัวใดตัวหนึ่งเกิดขัดข้องนะครับผม ด้านล่างตัวนี้นะครับมีระบบ manual ให้นะครับผมมี manual เปิด กรณีเราต้องการที่จะเปิดต่อเนื่อง ตัว thermo เราเสียแต่เราต้องการความเย็นนะครับผมเราก็สามารถเปิด manual ให้มันทำงานได้ หรือจะ test ระบบเบื้องต้นก็สามารถ manual ได้เลยนะครับทั้ง 2 ตัว manual แบบอิสระได้เลยนะครับส่วนถ้าเป็น auto เราบิดไปที่ auto เลยตัว thermo ตัวนี้จะเป็นตัวสั่งงานให้เรานะครับเมื่อ thermo นะครับถึงค่าที่เรากำหนดเอาไว้แล้ว ถ้าอุณหภูมิมันสูงกว่า นะครับค่าที่เราตั้งเอาไว้ แสดงว่าอุณหภูมิภายในห้องของเราเนี่ยมันสูงมันก็จะสั่งให้ ระบบ นะครับแอร์ของเราทำงานขึ้นมานั่นเองนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะมีในเรื่องของพวกเบรกเกอร์ main power นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์3 pole หรือไฟ3เฟสทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเบรกเกอร์ control ต่างๆ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกิน phase loss นะครับผม phase sequence ก็คือไฟมา ไม่ตรง หรือว่าหมุนกลับทางนะครับสำหรับมอเตอร์ที่เป็น3เฟสเนี่ย ถ้า sequence ไม่ได้ก็คือเป็นการหมุนกลับทาง พัดลมก็หมุนกลับทาง ตัวนี้ก็จะมีตัวป้องกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็ phase loss ก็คือไฟแต่ละเฟส นะครับเฟสใดเฟสหนึ่งเนี่ยหายไป1เฟส เขาจะเรียก phase loss นะครับ แล้วก็มี under over ให้ก็คือไฟตกและไฟเกินก็ safety ให้เราด้วยนะครับ unbalance ก็มีให้ด้วยก็คือกรณี แรงดันนะครับ แต่ละเฟสมาไม่เท่ากัน ระบบตัวนี้จะตัดการทำงานของระบบ แอร์ให้เราทันที เพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟตกไฟเกินอะไรพวกนี้แล้วปล่อยให้ระบบแอร์เราทำงานต่อไปเนี่ย แอร์เรามีโอกาสเสียหายได้นะพวก มอเตอร์พัดลม3เฟสอะไรพวกนี้ถ้าเกิดไฟขาดไปเฟสเดียวเนี่ยมอเตอร์เราไหม้ได้เลยนะผมอาจจะเกิดความเสียหายได้เลย ส่วนด้านล่างตัวนี้ ก็จะเป็น magnetic แล้วก็ชุด overload นะครับในเรื่องของการป้องกันกระแสเกิน กรณีมอเตอร์เกิดขัดข้องเนี่ยระบบจะตัดการทำงานก่อนมอเตอร์ไหม้ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ก็มีระบบ safety ให้ครบทุกอย่างนะครับ ด้านล่างตัวนี้เอาไฟมาเข้านะครับ input 380 โวลต์นะครับที่เราเห็นด้านล่างตัวนี้ นะครับ มันก็จะมี นะครับมาเข้า RST neutral ground นะครับด้าน Input Output แฟนตัวที่1นะครับผมก็คือพัดลมหรือว่าแอร์ตัวที่1นะครับเป็นไฟ3เฟสเหมือนกันที่ออกไป แฟนตัวที่2หรือว่า แอร์ตัวที่2เหมือนกันนะครับผมก็คือต่อไปที่แอร์ตัวที่2นะครับ คราวนี้เมื่อเราต่อไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วเรามาดูตู้นี้เลยนะครับผมตู้นี้เนี่ยมันก็จะมี ไฟติดขึ้นมาแบบนี้ ในสถานะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในสภาวะแรกเนี่ย นะครับผมสภาวะแรกเลย สมมติว่าเราเริ่มจ่ายไฟเข้ามานะครับเราก็ จะ off ตัวนี้เพื่อทำการ จำลองว่าเราทำการจ่ายไฟเข้ามาเบื้องต้นตอนนี้เราจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับผมเป็นไฟ3เฟสเข้ามาเนี่ยแล้วตัวนี้ก็สำหรับต่อไปที่ตัว แอร์ทั้ง2ตัวเลยนะครับผมคราวนี้ เมื่อเราทำการ on power ตัวนี้ขึ้นนะครับผม on power ก็คือพร้อมที่จะจ่ายให้กับตัว แอร์ของเราหรือว่าระบบที่เป็น AHU นะครับผมหรือพัดลม แลกเปลี่ยนความร้อนก็คือ พวก AHU ต่างๆพวกนี้นะครับผมเราก็เอาไปคุมตัวนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ on เบรกเกอร์ขึ้นนะครับผมเบรกเกอร์ตัวแรกจะคุมหลอดตัวที่1นะครับผมก็คือเป็นหลอด R นะครับผมแล้วก็ S นะครับผมตัวที่2ติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวที่3นะครับ on ตัวนี้ขึ้นเราไล่ on แบบนี้นะเพื่ออะไรเพื่อทำการเช็คนะครับว่าไฟของเรามาครบ3เฟสหรือเปล่านะครับเบื้องต้นแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อไฟมาครบแล้วระบบยังไม่สามารถ control ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีฟิวส์อีกตัวหนึ่ง ฟิวส์ตัวนี้จะเป็นตัวรับคำสั่งนะครับ จ่ายให้กับระบบในตู้ทั้งหมดก็คือ control ในเรื่องของ พวกนี้นะครับในการควบคุมเปิดปิดต่างๆพวกนี้แล้วก็ป้องกันการ short circuit วงจรในตู้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรา on ไฟเข้าไปแล้วนะไฟที่จ่ายเข้ามาตอนนี้ก็คือ380 โวลต์นะครับข้อดีของตัว Phase Vision ของเราตัวนี้ก็คือมันบอกโวลต์เราได้นะผมบอกโวลต์เราได้ยังไงก็คือเห็นตรงนี้นะก็คือสามารถบอกโวลต์เราได้ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่กี่โวลต์ ก็คือไฟมาที่380 โวลต์นะครับตอนนี้ตามที่เราเห็นตรงนี้เลยแล้วก็ เมื่อนะครับผม เรา นะครับ จะ manual นะครับเราสามารถมา manual ที่ตรงนี้ได้เราสามารถเปิดตัวนี้เลยปิดเปิดปุ๊บแอร์จะติดขึ้นมาหรือพัดลมเราจะทำงานขึ้นมาเลยนะครับผม ถ้าเป็นระบบ chiller ก็ไปสั่งมอเตอร์พัดลมนะครับที่เป็นไฟ3เฟสขนาด3แรงม้าทำงานขึ้นมานะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน เปิดขึ้นมาแต่ว่าการทำงานแบบนี้นะครับผมก็คือมันจะไม่ทำงานตามอุณหภูมิที่เรากำหนดเอาไว้ มันจะทำงานของมันไปเรื่อยนะครับตามความเย็นของมันไปเรื่อยนะครับ ก็ใช้ในกรณีเราเกิด ตัวนี้เกิดเสียสมมตินะครับตัวนี้เสียเนี่ยใช้เป็นนานเกิดขัดข้องขึ้นมานะครับ auto ไปทำงานให้เราก็ manual ได้นะเบื้องต้นไปแล้วก็กรณีของ auto เนี่ย เราจะใช้อุณหภูมิเป็นตัวสั่งนะครับสังเกตตัวนี้เนี่ยเราอยู่ในออฟฟิศนะครับออฟฟิศของเราก็ อุณหภูมินะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำงาน เราตั้งไว้ที่ 20 นะครับ สมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ auto เราบิดมาที่ auto เราต้องการให้ทำงานด้วยอุณหภูมิ เราสังเกตตัวนี้ ครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ 25 เนี่ย นะครับ 25 เนี่ย มันจะไม่ทำงาน นะเพราะว่าอะไร เพราะว่าอุณหภูมิในห้องนี้มันเป็นห้องแอร์นะครับ ห้องแอร์ในห้องของออฟฟิศของเราเนี่ย เราเปิดแอร์ไว้ มันมีอุณหภูมิความเย็นอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังไม่สูงกว่า 25 มันก็เลยไม่สั่งให้แอร์ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะใช้ฮีเตอร์นะครับมาเป็นตัวเป่า test ให้ดูว่าเมื่อความร้อนมันสูงขึ้น มันจะทำงานหรือเปล่านะครับเบื้องต้นประมาณนี้ โอเค ด้านหน้านะครับ เราก็ wiring เก็บลงราง อย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองทำการทดสอบ test กันดูนะเบื้องต้นนะผมที่เรา จะทดสอบกันก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฮีเตอร์นะครับผมฮีเตอร์ตัวนี้ก็คือใช้ มาเป่านะครับ กรณีเราตั้งอุณหภูมิเอาไว้ในห้อง สมมุติว่าในห้องของเราเนี่ยนะครับ เราต้องการให้มันทำงานอยู่ที่ อุณหภูมิที่เราต้องการ 25 นะครับ ในห้องของเราห้ามเกิน 25 สมมตินะครับผม คือเราจะตั้งเซตไว้ที่ 25 เลย แล้วเดี๋ยว พอเราใช้ฮีเตอร์เป่าเข้าไป นะครับ เราตั้ง auto ไว้แล้วนะครับ เราใช้ฮีเตอร์ตัวนี้เป่าเข้าไปนะครับ สังเกตตัวนี้ฮีเตอร์ก็คือตัวความทำความร้อนนะครับ เราจะเป่าเข้าไป ตัวที่ 1 ก่อนนะครับผม เมื่อความร้อนมันสูงเกิน 25 องศา มันก็จะสั่งให้แอร์เราทำงาน นะครับแอร์เราก็จะเปิดขึ้นมานะครับ อุณหภูมิสามารถปรับตั้งให้มันเหลื่อมกันได้นะครับ อาจจะตัวที่ 1ทำไปก่อน แล้วก็ ตัวที่ 2ทำงานตามมาก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับการปรับตั้งอุณหภูมิตัวนี้ นะครับ อยู่ที่การเซตอุณหภูมิตัวนี้นั่นเอง นะครับ พอคราวนี้นะครับคราวนี้ก็คือที่เราเห็นนะครับ ก็คือตัวที่ 1ทำงานไปแล้ว เราลอง test ตัวที่ 2 กันดูนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือตัวนี้เมื่ออุณหภูมิ นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราตั้งตัวนี้เอาไว้เท่ากันเนี่ย ถ้าอุณหภูมิห้องเนี่ย นะครับ มัน ร้อนเท่ากันปุ๊บเนี่ย มันก็ทำงาน 2 ตัวพร้อมกันเลย ก็คือคู่ขึ้นไปเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเกิด ตั้งไว้ที่ 30 สมมตินะครับ ตัวนี้จะทำงานก่อนเพราะเราตั้งไว้ที่ 25 ถ้ามันเกิน 25 ปุ๊บ ตัวนี้จะทำก่อน แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยถ้ามันสูงเกิน 30 ตัวที่ 2 ก็จะทำงาน นะครับ ก็จะเป็นการทำงานที่ไม่พร้อมกัน ก็คือเหลื่อมกันนั่นเองนะครับ นี้เราก็เป่าไปนะครับผม ก็คือเป่าสร้างความร้อนให้มัน เปรียบเสมือนว่าในห้องเราอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเอง ถ้าเป็น 30 องศาก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ คือมันจะสูงนะครับผม ตอนนี้เนี่ย อุณหภูมิของตัวนี้ขึ้นไปถึง เกิน 30 ขึ้นไปแล้วนะครับผม แต่ตัวนี้อยู่ที่ 25 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกก็ทำงานก่อน ตัวที่ 2 ก็อาจจะทำงาน เมื่ออุณหภูมิในห้องเนี่ย มันยังไม่ ถึง 25 มันเลยขึ้นไปถึง 30 เมื่อไหร่ก็สั่งให้ทำงาน 2 ตัวก็ได้ ทำงานคู่กันก็ได้ หรือว่า เราจะตั้งยังไงก็ได้นะครับ อยู่ที่การดีไซน์ ออกแบบของเราเองตัวนี้นะผมว่าเราต้องการให้ทำงานตัวไหนก่อนตัวไหนหลังนะครับผม เราสามารถปรับอุณหภูมิตัวนี้ได้ นะครับตามความต้องการ เพราะว่าเราดีไซน์แบบอิสระไว้ให้แล้วนะครับ สามารถทำงานได้อิสระทั้ง2ตัวเลย ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวเดียวมาคุมทั้ง2ตัวเลยพวกนี้นะครับ เราดีไซน์ให้2ตัวนี้ทำงานคนละทีกันก็ได้นะครับ คนละจังหวะกันก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะตอนนี้เนี่ยมันทำงานด้วยอุณหภูมิไปแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ อุณหภูมิภายในห้องแอร์ของเราเนี่ยนะครับทำให้มันลดลง ให้มันเย็นตัวลงนั่นเอง เดี๋ยวมันก็จะตัดดับไปเองนะครับผมประมาณนี้ นะครับในระหว่างตอนนี้เนี่ยที่มันทำงานอยู่ด้วย อุณหภูมิในห้องเนี่ยมันร้อนมันก็จะทำงานแบบนี้นะครับ แล้วเมื่อนะครับ เมื่อมันทำงานไปแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติว่ากรณีที่เกิดกำลังทำงานอยู่แล้วเกิด overload เกิดขัดข้องขึ้นมานะครับ เราก็จะหลอกมันดูนะครับว่าถ้ากระแสตัวมอเตอร์ของเราเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งเกิดปัญหาขัดข้องขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้สมมุตินะครับตัวที่1เกิด overload เกิน ปุ๊บเนี่ยมันจะตัดการทำงานนะครับ เพราะว่ามันมองว่า เมื่อ overload เกินกระแสของขดลวดมอเตอร์เนี่ยมันเกินมันจะร้อนนะครับ พอร้อนเนี่ยมอเตอร์มันมีโอกาสที่จะไหม้ได้นะครับ แล้วก็มอเตอร์3เฟสเนี่ย ราคาค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบ safety ของเราตัวนี้ก็เป็นการป้องกันในเรื่องของ กระแสเกินหรือว่ามอเตอร์ไหม้ด้วยนะครับผม overload ตัวนี้นะครับ ตัวที่1ตัดการทำงานไปแล้วนะครับผม แต่ว่าตัวที่2ก็ยังทำงานปกติอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขัดข้องทั้ง2ตัวนะครับ accident จริงๆก็คือมันก็จะตัดไปเลยทั้ง2ตัวแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือไม่สามารถทำงานได้ทั้งคู่เลยนะครับ กรณีตัวนี้ก็คือหมายถึงว่า แอร์ขัดข้องทั้ง2ตัวเลยนะครับ เราจะต้องมาทำการตรวจสอบมอเตอร์ แล้วก็มากด reset ตัวนี้สีน้ำเงิน นะครับ เพื่อให้ระบบเนี่ยกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง สังเกตตัวนี้มันก็จะ run ขึ้นมาให้เลย ในกรณีถ้าเกิดว่าอุณหภูมิในห้องเรายังสูงอยู่ มันก็จะสั่งให้แอร์เราทำงานทันทีนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วก็มาดูในเรื่องของ ตัวไฟตกไฟเกินกันบ้างนะครับ แรงดันที่เราจ่ายเข้ามาเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว feed ไฟเข้ามา ในระบบ ที่เป็นไฟ3เฟสเราจะจ่ายเข้ามาที่ตัวตู้นี้นะครับ ตัวตู้นี้ที่เราจ่ายเข้ามาก็คือจะเป็นไฟ 380 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ 380 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ ตัวนี้ ไฟ 380 โวลต์ตัวนี้เรา จะเช็คยังไงนะผมก็คือเดี๋ยวเราจะ ทำให้มันเกิดไฟตกขึ้นมานะครับหรือว่าไฟขาดเฟสไปนะครับหลอกมันนะผมก็คือเดี๋ยวเราจะให้ไฟ หายไปเฟสหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราจะให้เฟส S หายไปนะครับผมสมมติว่า drop การไฟฟ้านะผมที่มาจากหม้อแปลงหรืออะไรพวกนี้นะครับเกิดระเบิดหรือว่า หายไปเฟสหนึ่งสมมตินะครับปุ่มไปปุ๊บเนี่ยไฟด้านหน้าตู้สังเกตนะครับ ไฟหายไปเฟสหนึ่ง นะครับ ไฟการไฟฟ้ามาไม่ครบเฟสปุ๊บระบบตัดการทำงานของตัว แอร์ให้เราทันทีนะผมเพราะว่าถ้าขืนว่าให้ทำงาน2เฟสมอเตอร์ไหม้แน่นอนหรือว่าพังเสียหายแน่นอนนะครับตัวนี้ก็เลย safety ให้แล้วก็มันสามารถบอกเราได้ด้วยนะครับตัวนี้มันสามารถบอกให้เรารู้ได้นะครับว่าตอนนี้มันขึ้นอะไรอยู่ก็คือ PL ก็คือ phase loss เฟสมาไม่ครบ แรงดันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ถ้าเฟสมาแค่เฟสเดียวก็จะเหลืออยู่แค่นี้โวลต์มันจะตกลงไปเรื่อยๆตามที่เราเห็นนะครับถ้าเกิดว่าไฟมาครบจะขึ้นที่380โวลต์ แล้วจะขึ้นคำว่า out พร้อมกับ on ให้เราอัตโนมัติเลย นะครับ มันจะ on ให้เลยถ้าเกิดว่าไฟมาปกตินะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการตรวจเช็คในเรื่องของ แรงดันที่ หายไปนะครับแรงดันเฟสหายไป1เฟส2เฟสอะไรพวกนี้มันจะตัดระบบให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ มาดูในเรื่องของ ไฟเกินกันบ้าง สมมติว่าทำงานอยู่ๆเนี่ยอยู่ๆพัดลมหรือว่าแอร์หรือว่าอะไรพวกนี้ chiller พวกนี้เนี่ยทำงานอยู่นะครับผม อยู่ๆแล้วนะครับ ไฟเกิดกระชากขึ้นไปพุ่งขึ้นไปถึง400กว่าโวลต์นะครับสมมตินะครับสังเกตนะครับ450โวลต์เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเกิน380โวลต์ไปเยอะมาก มันมีผลให้กับมอเตอร์ของเราเนี่ยเสียหายได้เพราะฉะนั้นเราก็จะมีระบบ over voltage ตัดการทำงานอีกเหมือนกันโวลต์ตัวนี้ยังโชว์ติดอยู่นะครับแต่ว่าเราจะไม่สามารถทำงานได้ระบบจะไม่ทำงานได้เลยเพราะว่ามันจะถูกตัดออกเพราะว่าตัวนี้นะครับ แรงดันมันเกิน380โวลต์ไปนะครับพุ่งขึ้นไปสูงมากมันก็จะโชว์คำว่า over voltage OV ตัวนี้นะครับขึ้นมาเป็นสีแดง over voltage ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็แสดงว่า แรงดันมันเกิน นะครับมันต้องรอนะครับจนกว่านะครับแรงดันของการไฟฟ้ากลับมาปกติสังเกตนะครับโวลต์เราจะปรับโวลต์ลงให้อยู่ที่390หรือ380โวลต์นะครับระบบจะสั่ง on อัตโนมัติเข้าไป นะครับอันนี้คือการป้องกันในเรื่องของ ไฟกระชากไฟเกิน นะครับ ไฟกระชากไฟเกินปุ๊บเนี่ยมันจะสั่งตัดทันทีแต่พอแรงดันกลับมาปกติปุ๊บมันจะสั่ง on ให้เราอัตโนมัติเหมือนกันนะครับคราวนี้เมื่อเกิดไฟเกินไปแล้วนะครับมาดูไฟตกกันบ้างอันนี้คือไฟตก นะครับตกต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราเซตเอาไว้ก็คือ320โวลต์เนี่ย นะครับมันไม่สามารถที่จะขับมอเตอร์ได้นะครับเพราะว่ามอเตอร์ของเราเนี่ย มันถูกออกแบบมาให้ใช้งานที่380โวลต์พอแรงดันมันตกลงไปต่ำมากลงเกินเปอร์เซ็นต์ที่เราเซตเอาไว้นะครับ มันก็จะสั่งให้ หยุดการทำงานเหมือนกัน safety มอเตอร์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าแรงดันตกแล้วยังให้ทำงานอยู่เนี่ยมันเกิดความร้อนนะครับมอเตอร์มันออกตัวช้าหรืออะไรพวกนี้นะครับทำให้ระบายความร้อนไม่ได้มันก็จะไหม้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือการป้องกันทุกรูปแบบเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นการ ป้องกันในเรื่องของการ short circuit overload นะผมหรือว่าจะเป็นไฟตกไฟเกิน เรามีระบบป้องกันให้ทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็คือ ไม่มีปัญหาแน่นอนในเรื่องของการเอาไปใช้งานนะครับแล้วก็ ใช้ในระยะยาวๆได้เลยนะครับเป็นการป้องกัน safety ทุกอย่างนะครับตามมาตรฐานของบริษัทเราเลยนะครับผมตัวนี้ เรา test เสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการแพ็คส่งลูกค้านะผมเพราะเดี๋ยวลูกค้า จะต้องรีบไปติดตั้งนะครับในเรื่องของ การเอา ไปติดตั้งร่วมกับพวกแอร์ต่างๆนะครับผมตัวนี้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันเมื่อนะครับจากที่เรา test เอาไว้นะครับ อุณหภูมิมันสูงมันก็เลยสั่งให้ทำงานเดี๋ยวถ้าอุณหภูมิมันเย็นปุ๊บเนี่ยมันก็จะสั่งให้หยุดการทำงานนะครับการทำให้อุณหภูมิมันเย็นนะครับเราก็จะ ใช้ นะครับ ตัว blower มาเป่าให้มันเย็นแล้วกันนะครับก็คือเราจะใช้ตัวนี้มาช่วยเป่านะครับก็จะเป่าให้มัน เกิดความเย็นเร็วขึ้นนะครับ ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องที่อุณหภูมิเนี่ย นะครับในห้องเนี่ยนะครับอากาศมันเข้าไปที่ตัว thermo ด้านในตัวนี้นะครับผมมันก็จะสั่งให้ หยุดหรือติด เมื่ออากาศในห้องแอร์นะครับถูกตัว blower ตัวนี้ดูดและเป่าเข้าไปทำให้มันเกิดความเย็น เร็วขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นว่า แอร์ตัวที่2เราหยุดไปนะครับ ตรวจเช็คอุณหภูมิภายในห้องของเรานะครับตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิในห้องจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ ไม่ถึง นะครับประมาณ25นะครับผมตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราปรับไว้ที่25ปุ๊บเนี่ย แอร์เรายังต้องทำงานต่อเพราะว่า อุณหภูมิของเราเนี่ยในห้องนี้ยังไม่ถึงนะครับประมาณนี้ที่เรา test ให้ดูก็คือ อยู่ประมาณ27นะครับ27 28ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิถึงปุ๊บก็จะสั่งหยุดแบบนี้ นะครับแค่นั้นเองในเรื่องของการเอาไปใช้งานนะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็นะผมฝากนะผม กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอ ถัดไปนะครับหรือว่าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอที่เราลงต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยให้กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้นะครับผม เราจะลง นะครับเรื่อยๆตามที่ลูกค้าสั่งตู้มาปุ๊บมีฟังก์ชันอะไรเนี่ยเราก็จะลงไปให้ลูกค้าได้เข้าไปดูเข้าไปศึกษานะครับผม ถ้าสนใจก็เบอร์โทรอยู่บนนี้นะครับผมหรือด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอพวกนี้เนี่ยจะมีลิงก์ที่อยู่เว็บไซต์ต่างๆเบอร์โทรอะไรพวกนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับให้เราออกแบบวงจรได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ